เอาละมานั่งหยังอยู่นี่ เอาพากันเป็นหยังล่ะบัดนี้แม่นถุงหยังนั่น
อันนี้ถุงเสื้อผ้าอันนี้ถุงข้าวสารเขาตัดขาดกันแล้วอีพ่อสิไปใส่กระไป
เอาคือว่าแนวนั้นล่ะบัดนี้ โอ้ ลูกสาวผู้ใดคือได้ย้อนแท้วะ
<laughs>
เอานวดละมึงนี่เอานวดแห้งๆเลยนี่พ่อบ่เจ็บดอกนี่เอานวดแห้งเลย
อีพ่อบ่เจ็บติจ้ะ
บ่
คุณนวดฟังพี่ได้แต่ฉันสินวดฟังพี่โอเค ทุบๆๆนำ ทุบๆ สลับ นวด นวด
ดีเว้ย
ทุบๆๆนำทุบๆๆนำ
อีหละอย่าปากเด้อ แม่ไม่โทรมา ฮัลโหลว่าจั่งใด อุ๋มอิ๋มติอยู่นี่ล่ะ สิเอาของขวัญมาฝากว่าติ เออเดี๋ยวสิบอกลูก อีหละ มื้อแลงแม่ใหม่สิเอาของขวัญมาฝาก
ผู้ใดก็พ่อ
แม่ใหม่แม่ใหม่
ฉันบ่เอาเด้อแม่ไม่ฉันก็บ่เอา
เออ บ่ได้ไปทางใดดอก อยู่เรือนนี่ล่ะ สิมาก็มาตั่ว มากับไผล่ะ มาผู้เดียว เออ มาฮอดมื้อแลงสิเฮ็ดแนวแซ่บๆสู่กินดอก มาฮอดมื้อแลงจั่งว่ากันเนาะซั้นเนาะ ได้ๆๆเอาค่อยๆขับเด้อรถน่ะเอาส่ำนี้ล่ะ เอา ไปไสเบิดล่ะเด็กน้อยหมู่นี้เผลอแป๊บเดียวโอ้ย เอ้ยกำลังสบายแหม เอาละมานั่งหยังอยู่นี่ เอาพากันเป็นหยังล่ะบัดนี้แม่นถุงหยังนั่น
อันนี้ถุงเสื้อผ้าอันนี้ถุงข้าวสารเขาตัดขาดกันแล้วอีพ่อสิไปใส่กระไป
เอาคือว่าแนวนั้นล่ะบัดนี้
เอ้าก็ได้ข่าวว่าแม่ไม่จะมาหาอีพ่ออยู่บ้านบ่แม่นติจ้ะ น้องอุ๋มอิ๋มก็เลยเก็บเสื้อผ้าอีพ่อแล้วก็ แถมถุงข้าวสารให้อีก2 ซอง ดีแล้วเด้อจ้าที่น้องอุ๋มอิ๋มมีน้ำใจนี่คันอีแม่อยู่นี่นะอีพ่อคิดว่าอีพ่อจะมีชีวิตอยู่อีกต่อไปอยู่ติ
มันบ่แม่นแม่ใหม่แนวนั้น หมู่อีพ่อเพิ่นซื้อใหม่ เพิ่นสิเอาของขวัญมาฝากอุ๋มอิ๋ม ก็เลยเอิ้นว่าแม่ใหม่
เอา ติจ้าแม่ชื่อว่าไม่ติจ้า
เออ
โอ้น้องอุ้มก็เลยนึกว่าอีพ่อมีเมียใหม่ <laughs> ไปอิ่มก็
โอ้ย เอาสิไปไสล่ะบัดนี้
เอ้าก็ไปทาเอาของขวัญกับแม่ใหม่นั่นเด้จ้าพ่อ
เอาอันนี้กับนี่เด้กระเป๋าเสื้อผ้าถุงเสื้อผ้าข้าวสอบข้าวสารนี่เด้
โอ้ย เสื้ออีพ่ออีพ่อก็เก็บเอาโลดไปอีแม่
เอา
เสื้อเจ้าของแหม
เอา โอ้ยเด็กน้อยหมู่นี้เนาะเฮ็ดแนวใดเนาะ